ทีนี้ประเด็นที่คนยังคงพูดกันอยู่เนี่ยนะก็คือมันก็มีข้อกังขาล่ะนะว่ามันมีการฮั้วไหมมีการล็อกโหวตมีการบล็อกโหวตหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็เห็นในข่าวอยู่ว่าผู้สมัครบางท่านบางกลุ่มเขามีการนัดเจอกันซึ่งเขาบอกว่าเป็นการมานัดเจอเพื่อทำความรู้จักกันก่อนเฉยๆอยู่ดีจะให้ไปเลือกคนที่ฉันไม่รู้จักเลยฉันจะรู้ได้ยังไงว่าเขามีอะไรน่าเลือกนะแต่คนก็มองว่าไอ้การที่นัดมาแนะนำทำความรู้จักกันเนี่ยมันเคลือบแฝงไปด้วยการฮั้วหรือเปล่าอ่าเนี่ยนะคนก็มองแบบนี้ซึ่งมันไม่ได้มีจุดเดียวคุณผู้ชมมันมีทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการรวมถึงจังหวัดอื่นๆนะครับกรณีนี้เนี่ยทางสำนักงานกกต.เขาบอกว่าเขารวบรวมข้อเท็จจริงแล้วก็พยานหลักฐานเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายไว้แล้วครับ
ครับ อืม ครับ โอ้ คืออย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดคือจริงอยู่คุณบอกว่ามารวมตัวกันรวมกลุ่มกันเพื่อแนะนำตัว
อืม ครับ อืม
แต่ทีเนี้ยเวลาที่คุณรวมกลุ่มกันแล้ว
ครับ
การตรวจสอบสื่อมวลชนไม่ให้เข้าไปไง
อืม
อย่างล่าสุดก่อนที่จะเลือกหนึ่งวันเนี่ยถูกไหมเขามีการรวมกลุ่มกันถามว่าหลายพื้นที่ไหมก็หลายพื้นที่แต่พอผู้สื่อข่าวจะเข้าไปสังเกตการ
ระดับประเทศครับอ่า ครับ อืม ครับ
ได้แค่ภายนอกเท่านั้น อ้าว
อ๋อ
พอสิ่งที่เขาไปแนะนำตัว
ครับ
เขาไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าก็เลยเป็นการตั้งข้อสังเกต
อ๋อ นี่แหละนะฮะแต่ว่าทีนี้ถ้าดูจากเพจ
ครับ
Facebook ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ครับว่ากกต.ได้รับทราบข้อมูลในการจัดกิจกรรมดังกล่าวมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้สั่งการให้ชุดการข่าวชุดเคลื่อนที่เร็วผู้ตรวจการเลือกตั้งและพนักงานสืบสวนของทุกจังหวัดลงพื้นที่ตามที่ได้รับแจ้งเบาะแสนะครับซึ่งมีการดำเนินการมาก่อนที่จะมีการจัดการเลือกตั้งทั้งระดับขออภัยการจัดเลือกสวทั้งระดับอำเภอระดับจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศได้รวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเอาไว้แล้วนะครับตอนนี้พร้อมที่จะดำเนินการตามกฎหมายแล้วแก่ผู้กระทำความผิดเป็นที่เรียบร้อยและหากผู้ใดมีข้อมูลหรือมีเบาะแสที่ชี้ชัดว่ามีผู้สมัครสวผู้ใดผู้หนึ่งหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายก็สามารถแจ้งข้อมูลมาที่กกต.ได้เพื่อจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ